ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวีวันนี้ก็ประสบอุบัติเหตุนะ อยู่หน้าโรงสีนะครับหน้าโรงสี บ้านพลคอ
บ่
บอครับบอบอเป็นหยังครับบอเป็นหยัง
เออสิไปเฮ็ดงาน
รถคันนี้เสียหลักนะครับ
จ้า ไหน
เสียหลักขึ้นฟุตบาทแล้วลงมาหาผม
ไหน
ฮะ นี่นี่นี่ นี่ครับ มิซูบิชิกอพอหนึ่ง กอ ไอ พอพึ่งกอไก่หนึ่งหกเจ็ด เอ๊ะ หกหนึ่งเจ็ดนะครับหกหนึ่งเจ็ด ส่วนของผมก็นี่ครับลงข้างทาง
เบอร์มันอันไหน
นี่เดี๋ยวประกันภัยพรบนี่
ไหนล่ะเบอร์มันอันไหนล่ะ ใส่ละเบอร์มันอันไหน เจ็บขา เจ็บไหล่อ่ะ ก็ว่าเป็นหยังมันคือขี่รถสาแท้
บ่มีครับบ่มีครับ ก็เจ็บแขนนิดหน่อย นี่นี่นี่โทรสายด่วนเลย เจ้านำโชคเราก็ลงข้างทางเรียบร้อยครับโน่นผมลอยผมเบรกมานะ พอเขาไต่ฟุตบาทนะครับ มาแล้ว ไม่รู้ว่าจะหนีหรือไม่หนีนะ ขอพึ่ง ขอพึ่งกอไก่นะครับ หนึ่งเอ๊ะหกหนึ่งเจ็ดศรีสะเกษนะครับ